สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเล่นอย่างนี้ไม่นานเป็นเซียนแน่ ครับวันนี้ นักธุรกิจสาวนะครับมาปะทะกับหมากฮอสขั้นเทพอีกครั้งครับ กระดานที่หนึ่งชมเลยนะครับ ดูมาดูชั้นเชิงของนักธุรกิจสาว จะเป็นยังไง ดูประเมินแล้วก็ น่าจะเป็นเซียนได้ไหม ในอนาคตอันไม่ไกลนี้นะครับ นี่ครับ ก็แลกกินไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจมาให้โดยโดยตลอดนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกแมตช์นะครับ ที่ แฟนคลับนะครับมา เป็นกำลังใจ ช่วยเล่นให้สร้างบรรยากาศ นะครับนักธุรกิจสาวท่านนี้ สังกัดบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่งในร้อยเอ็ดนะครับ ทำธุรกิจมานาน เรื่องฮอตก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับมาหลายครั้งแล้วเชื่อ เชื่อฝีมือได้ครับ ครับ เริ่มต้นก็ ก็ยังไม่ดูเด็ดอะไรมากนักนะครับ ยังสูสีกันอยู่ ตอนท้ายๆจะรู้ว่าใคร จะเหนือกว่าใครนะครับ โปรแกรมหมากฮอสขั้นเทพ โปรแกรมที่มาตรฐานสูง นะครับ เดินแล้วเดินเลยนะครับไม่มีการถอยหลัง เหมือนเล่น ด้วยกันสดๆนะครับ นะครับเป็นยังไงกระดานนี้นะครับ ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ รูปเกมก็ยังสูสีกันอยู่ครับ อืม แลกกินสองไหม อ้าวแลกกินสองจริงๆนะครับสำหรับหมากฮอสขั้นเทพอ่ะ กินสองมาเลย นี่นะครับ พอจบตรงนี้ก็ เป็นนักธุรกิจสาวได้เปรียบมานิดหนึ่งครับ เนื่องจากจะเข้าฮอตได้ก่อน คิดเหมือนกันนะครับเข้าฮอต เนี่ยนะเข้าฮอตมีโอกาสได้กินฟรี ซึ่งก็แปลว่าได้เปรียบ ขั้นเทพ ชักลังเลไม่รู้ว่าจะเดินไปหมากไหนนะครับ ทำให้รอเสียเวลาอยู่ อ่ามาที่นี่แล้วครับ เข้ากิน อืมนี่ครับ ยังไงก็ได้กินถ้าอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ได้กินหนึ่งอยู่แล้ว นี่ครับได้เปรียบแล้วครับ มีโอกาสชนะแล้วสำหรับ นักธุรกิจสาวครับ ขั้นเทพเดินให้กินไปให้จบนะครับ นักธุรกิจสาวขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สองต่อไปเลยครับ วันนี้เล่นกันยาวๆสามกระดาน กระดานที่หนึ่งนักธุรกิจสาวขึ้นนำไปแล้ว มากระดานที่สอง นะครับ นักธุรกิจสาวจะฉายแววความเป็นเซียนช่วงไหนดูครับ ระดับเซียนเขาต้องกินที่มี สวยงามนะครับกินแบบสวยงาม ลักษณะเซียนนะครับ จะไม่ได้กิน ธรรมดาธรรมดานะครับ ต้องกินระดับสวยงามให้เห็น แล้วต้องชนะ ด้วยนะครับ อืม เดินได้สวยนะครับ ดูรูปร่าง แผนการเดิน ทำให้ขั้นเทพต้องคิดนานนะครับ หยุดชะงักนาน นี่นะครับ อืม โอ้โห กินสองนี้ไม่กินนะเอาไว้ก่อนนะครับ สกัดหมากฮอตดีกว่านะครับ นี่นะครับ กันเทพก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะครับอย่างนี้ ไม่รู้จะไปยังไง กันเทพขยับออกมานะครับ นักธุรกิจสาวก็ยังไม่กินอะไรแล้วครับรอดูจังหวะ ที่สวยงาม นะครับคันเทพเดินช้าในช่วงนี้นะครับ นี่ครับ น่ากินเลยครับสามนี่ครับนี่ระดับเซียนต้องกินอย่างนี้หนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะครับแล้วก็สกัดมาให้มาคอสกันเทพไปไหนได้ นักธุรกิจสาวขึ้นนำสองศูนย์ครับ กระดานที่สามเลยนะครับ กระดานเมื่อสักครู่รอจังหวะกิน สวยๆนะครับนี่ลักษณะนี้เซียนทำบ่อย นะครับเส้นทางเซียนเขาทำอย่างนี้นะครับ เพราะอย่างนี้จึงบอกว่าเดินอย่างนี้ นะครับมีโอกาสเป็นเซียน ครับช่วงนี้มีแฟนคลับ ไลน์มาเยอะนะครับ มาแล้วครับ อืมอย่างนี้ก็ เส้นสักตัว เพื่อจะได้ เข้าฮอตนะครับ อ๋อเขาแลกให้กินเหมือนกันนะครับ แต่เซียนคงไม่วอกแวก มาอย่างนี้ เซียนก็ต้องเข้ากินฟรีอีกสักตัว นะครับเพื่อได้เปรียบไว้ก่อน อ้าวให้กินอย่างนี้ เอาไงครับ อืม กินเยอะแล้วครับ ครับ ยังได้เปรียบหมากอยู่ถึงแม้จะไม่มีฮอตนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะเข้าฮอตก็ ต้องเข้าต่อไปอีกครับ มาวันนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือผู้ที่เป็นเซียนได้ก็ต้องมีการแก้ปัญหาฉุกเฉินได้นะครับ ในช่วงนี้ นักธุรกิจสาวก็กำลังฉุกเฉินนะครับถือว่ากำลังฉุกเฉินในช่วงนี้ นะฮะ กำลังจะถูก ฮอตฝ่ายตรงข้ามเล่นงาน แต่ว่าจะแก้ปัญหาได้ไหมนะ นี่ครับ นี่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  เอาแล้วครับเอาแล้วคราวนี้ แก้ได้ไหม จะแก้ปัญหาได้ไหม นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมสวยงามมากนะครับค่าฮอต เรียบร้อยเลยนะครับนี่นี่เซียนต้องอย่างนี้ครับกินฟรี จบนะครับจบเกมนักธุรกิจสาวชนะ สามศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ